สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคย วันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชม รถจักรยานยนต์ที่ โซ่ราวลิ้น หย่อน แล้วเกิด ฝืนใช้งาน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันว่าผลของการใช้งานของรถจักรยานยนต์ที่โซ่ราวลิ้นหย่อน จะเกิดอะไรกับเครื่องยนต์ คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยว ตามไปรับชม พร้อมๆกันเลย โอเค เดี๋ยว พามาดูตัวอย่าง วันนี้ ตัวนี้เป็นเวฟ 110i นะเวฟ 110i ก็ขี่จนโซ่ราวลิ้นมันหย่อนมากครับ แล้วก็ไม่ได้ซ่อมสักที จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยรถมันไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพามาดูผลของการที่เราใช้รถจักรยานยนต์ที่ มีโซ่ราวลิ้นหย่อนใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ตัวเครื่องยนต์ของเราบ้าง สังเกตดูรถคันนี้นะครับ บริเวณแถวนี้เราจะเห็นรอยเยิ้มของ น้ำมันเครื่อง ซึ่งถ้ารถปกติดีเนี่ย มันจะไม่มีการเยิ้มแบบนี้นะครับ รถที่มีการเยิ้มแบบนี้คือผิดสังเกตแล้ว แปลกๆแล้ว ตัวนี้ครับที่มันเยิ้มเนี่ยผลเกิดจาก โซ่ราวลิ้นหย่อนนะ โซ่ลิ้นหย่อนแล้วก็ฝืนใช้ เหตุผลที่น้ำมันเครื่องมันเยิ้มออกมา อยู่บริเวณนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู หากว่าใครใช้รถจักรยานยนต์แล้วมีอาการโซ่ราวลิ้นหย่อนโซ่ลิ้นยานมีเสียงดังจอกจอกแจ๊กแจ๊กเนี่ย ให้รีบทำการซ่อมแซมแก้ไขนะจะปล่อยให้เป็นเหมือนคันนี้นะครับ หากว่าปล่อยให้เป็นเหมือนคันนี้ก็ จากเสียน้อยๆก็จะกลายเป็นเสียมาก บริเวณการทำงานของโซ่ราวลิ้นของรถจักรยานยนต์ก็อยู่บริเวณนี้นะ มันก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยแหละ ในสภาวะปกติที่โซ่ราวลิ้นมันยังไม่หย่อนเนี่ยมันก็หมุน ตาม การทำงานของเครื่องยนต์มันปกติทั่วไป แต่ถ้า เราใช้งานไปนานเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มสึกหรอเนี่ยโซ่ราวลิ้นของเรามันก็จะเริ่มหย่อนเริ่มยานพอมันเริ่มหย่อนเริ่มยานการหมุนของมันเนี่ยมันก็จะไม่ปกตินะมันก็จะหมุนแบบยานๆเด้งดึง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 ระยะฟรีมันมากขึ้น พอระยะฟรีมันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกระทบกันกับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าเสื้อสูบนะครับ เห็นไหมครับ พอโซ่ราวลิ้นมันหย่อนมันยานมากเนี่ยมันก็จะไปกระทบ แล้วก็มาตีกับ เจ้าตัวเสื้อสูบทำให้เสื้อสูบของเราแตกร้าว เมื่อเสื้อสูบของเราแตกร้าวเนี่ย น้ำมันเครื่องที่อยู่ในตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะพุ่งออกตามรูที่มันแตกร้าวเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดการเยิ้มของน้ำมันเครื่องแบบนี้ ทีนี้หากเรายังฝืนใช้ไปต่อไปเรื่อยไปต่อเนี่ย ระดับน้ำมันเครื่องที่เคยอยู่ในค่าที่เครื่องยนต์ต้องการเนี่ยมันก็เริ่มลดลงไปเรื่อยทีละนิดทีละนิด จนถึงจุดจุดหนึ่งครับน้ำมันเครื่องไม่พอไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ ก็จะทำให้รถของเราเนี่ยหยุดการทำงาน โดยปริยายนะครับหยุดการทำงาน โดยปริยายไปเลยเพราะว่าการหล่อลื่นมันไม่มี คล้ายๆอาการที่ว่าเครื่องยนต์น็อกนะครับ ของคันนี้ก็เครื่องยนต์ไปไม่รอดแล้วครับสตาร์ทไม่ติดแล้ว ลูกค้าก็เลยนำรถมาให้เราตรวจเช็คตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร ก็คันนี้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ก็ฝืนใช้รถจักรยานยนต์ ทั้งที่เครื่องยนต์มีเสียงดังจอกจอกแจ๊กแจ๊กแล้วก็ไม่ทำการซ่อมครับก็ฝืนใช้ไปเรื่อยก็ จนถึงจุดจุดหนึ่งอย่างที่บอกนะฮะ สำหรับใครที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับ หากมีอาการที่ว่าจอกจอกแจ๊กแจ๊ก ควรรีบเข้าไปให้ร้านพี่ช่างช่วยตรวจสอบตรวจเช็ค อย่าไปฝืนใช้นะครับหากว่าฝืนใช้ก็อาจจะกลายเป็นเหมือนเคสนี้ เคสลักษณะแบบนี้พบเจอได้บ่อยมากครับ พบเจอได้บ่อยมาก ก็ เอามาให้รับชมเป็นแนวทางครับเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคตของรถท่าน ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ